นะครับท่านผู้ชมนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นกันนะครับ ว่าในงวดวันที่ 17 มกรานี้ ปีใหม่ศักราชใหม่นี้นะครับ แม่ตะเคียนสิให้ตัวใดเนาะ ไปป้าเบ้าขอ กำลังขออยู่เด้อ
การขอโชคขอลาภเด้อ เห็นสามตัวเต็มๆ หมดจะมานี่ โอ้ย เจ้าแม่เอ้ย ปู่นาคราช เจ้าแม่ทิม เจ้าฟ้า กุมารทองอะไร วันจะขอเห็นชัดเจน เห็นแจ้งๆ เด้อ
สามตัวตรงๆ โลด
สามตัวตรงๆ โลด
ให้มันแม่น เออ มาเบิ่งมาลุ้นกันนะครับเด้อ สำหรับเอฟซีท่านใดนะครับ ว่าอยากให้เป็นตัวใดเนาะนะครับ มื้อนี้เป็นวันพระนะครับ เป็นมื้อดับนะครับผม แอดมินก็ได้พาป้าเบ้าตาทิพย์นะครับ มานะครับ มาขอโชคอยู่ที่แม่ตะเคียนนะครับ บ้านท่าลาดนะครับ ท่านใดก็ยังคงจำได้เนาะ แม่ตะเคียนบ้านท่าลาดแห่งนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้เคยปู่เสือนะครับ ปู่เสือเคยมาทำพิธีขอนะครับ เมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับ สถานที่แห่งนี้ก็เคยให้โชคกันมาต่อเนื่องนะครับ หลังจากนั้นก็ป้าเบ้าก็มาขอเรื่อยๆ ก็ได้โชคเรื่อยๆ นะครับผม จากที่ป้าเบ้าเคยได้ลงคลิปว่าเห็นอยู่ในแม่ตะเคียน เห็นในตัวนั้นตัวนี้เป็นจังไดเนาะป้าเบ้า
ตัวกลางก็เห็นชัดๆ นั่นล่ะ งวดที่แล้วมาก็เห็นเต็มๆ นั่นล่ะ
เห็นในขอนตะเคียนเลยบ่
เห็นในขอนตะเคียนเลย
นะครับผม สำหรับแนวทางของงวดวันที่ 17 มกราคมนะครับ 2564 นะครับผม สิเป็นตัวใดเด้อพี่น้องเฮา
มาเบิ่งเอา
ก็มาเบิ่งมาอันนำกันนะครับ จดไว้นะครับ จดไว้นะครับ ถ้าหากว่ามีแนวทางตัวใดขึ้นมาก็ให้เอฟซีนะครับผมนะครับ จดไว้นะครับ ทางช่องก็ยังคงเป็นแนวทางเด้อนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมนะครับ สำหรับแนวทางของงวดวันที่ 17 มกราคม 2564 นะครับ เดี๋ยวป้าเบ้าจุดแล้วก็สิพาป้าเบ้าไปส่องนะครับ ป้าเบ้าไปส่องในขอนแม่ตะเคียนนะครับ ว่าเห็นเป็นตัวใดบ่หรือจังใดนะครับ
แต่เป็น
เลข 6 บ่ป้า
8 83 บ่นี่บ่นะ เป็นคล้ายๆ เลข 6 บ่
โอ้ เพราะว่าเลข 6 ชัดเลย
มาจังซี่ 6 ชัดบ่
นี่แม่น นี่ ครับ ครับ แม่น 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 นี่แม่น นี่ มองในกล้องได้นี่
ตัวนี้ ครับ ไปตรงมองในกล้องนี่
ครับ
นี่ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็น 20 นี่
20
นี่ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น 20 แต่ตัวนี้เป็น 85 คล้ายๆ เหมือน 85 นี่ ตัวนี้ ก็เห็นตรงนี้แหละ จอกตรงนี้ทุกครั้งนะ
เลขนะ ตามป้าเบ้ามาเห็นนี่ ป้าเบ้าสิเห็นหม่องที่หม่องนี้บ่ครับ
แต่เห็นบ่นี่แหละ แต่ให้ดูตรงนี้มั้งนี่
เดี๋ยวขออนุญาตซูม
เลข 5 ชัดชัดนี่ตรงนี้ เลข 5 ตัวใหญ่ๆ เลยนี่ นี่ ตรงนี้เห็นไหม
ห้า
กล้องมึง
59 บ่
นี่ ตรงนี้เห็นไหม เห็นกล้องบ่ เออ เออ
โอ้ย 35 35
เออ นี่
อิหยัง
ตัวนี้มันชัดนี่
โอ้ 5 ชัดแฮงเถอะ
นี่ชัดเลข 5
ตัวนี้ 53 53
นี่ตัวนี้นี่ เออ
นั่นๆ
นี่ตัวนี้แหละ 5 เลี้ยวไกลๆ อู้ ชัดเลย
53 แจ๋วเลย บ่พี่น้อง
เออ นี่ นี่ ตรงนี้
เดี๋ยวขออนุญาตหาแนวซี้ก่อน ขออนุญาตเด้อนะครับ
เด้อปู่เอ้ย ลูกหลานขอมึงเด้อ เห็นแจ้งๆ เด้อปู่เอ้ย ปู่นาคราช
พี่น้องเห็นตัวใดเนาะนี่เนาะ โอ้ 5 หลายครับ 55 ก็ได้ 53 ก็ได้นี่ครับ ในแอดมินแน่เห็นตอนนี้ก็อยู่หม่องประมาณหม่องนี้เด้อครับเด้อ นี่มันนี่
นี่ตรงนี้
เลข 5 ครับผม
นี่ตรงนี้
แม่น แม่นป้า
ตรงนี้เลย
5 หยังป้าว่านี่
เห็นไหม
55
ตรงมึงในกล้อง
53 นี่เลข 5
เลข 5 ชัด
นี่เลข 3 นี่เลข 5 นี่เลข 3 35 53
เออ นี่
นี่เลข 8 บ่นี่ 53 บ่ท่านผู้ชม 53 เห็นคือกันบ่ โอ้ย สาธุ 55 ก็ได้เด้อ แนมคือ 5 59 ก็ได้
559
ครับ 559 เออ นี่เห็นบ่ป้า
นี่ตัวนี้ เออ เออ ตัวนี้ เออ
นี่ 95 คือป้าเห็นเลยนี่
นี่ 559
นี่เลข 5 นี่เลข 9 นี่เลข 5
เออ
5
ดูอีกนั่นก็เป็น 2 ก็ได้ แต่ 55 ชัด
โอ้ 55 ชัด ป้าบอกว่า
นี่เลข 9 ก็ชัดนี่ เออ
เอาข้างใต้นี่
ตัวบนปลายไม้นี่แหละเลข
นี่นะ
9
ปลายไม้
เออ ตรงนั้นแหละ
เอาไม้เด้อ สีไม้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่บ่ครับนี่ 5 นี่ก็ปลายไม้แหลมๆ นี่เด้อ
ตัวนี้นี่ นี่ นี่ปลายไม้นี่ ตรงนี้นี่ เห็นบ่นี่ ชัดแจ๋วเลยนี่ นี่ นี่ นี่
559
เลข 5 นี่ ชัดแจ๋วเลยนี่ ตรงนี้ เออ นี่
559 เนาะ
ตรงนี้ละชัดแฮง
นะครับ ท่านผู้ชมเห็นต่างจะได้กับเมืองน้ำกันเด้อนะครับ เมืองเอาเด้อ เราเห็นแล้วนะครับ
เห็นแล้ว
อู้ แต่หามาแห้งเนาะ ขออนุญาตโยกไปโยกมาหน่อยเด้อครับ มันนั่น
เลข 5 ชัด นี่ นี่ 5 ชัดเนาะ
ชัด
59 559 บ่นั่น บูต้นเตาไต่นี่ก็ 5 เออ
05 ก็แม่น
นี่ตัว
59 ก็แม่น 48
ตัวนี้เป็น 98 ก็แม่น 05 ก็ได้ เป็น 65 ก็ได้ เห็นบ่ ตัวใต้มาอีกนี่ แต่ตัวนั้นคักนั่น 59 นั่น
โอ้ 59 ชัดแฮงเนาะ
ชัดแฮง
8 ก็ชัดหรือท่านผู้ชมเห็นตัวใด
เออ
โยกไปก่อน
โยกไป โยก โยกมา
เดี๋ยวซูมจักหน่อยเด้อ ดึงจักหน่อยขึ้นก่อน ดึงจักหน่อย โอ้ ดึงจักหน่อยมันไล่กล้องซูมบ่ได้ยังเว้นยังขึ้น นะครับ ท่านผู้ชมเห็นต่างบ่ โอ้ เราว่า 98
โอ้ เลข 5 ชัด
5 ชัดแฮง
5 ชัด 55
9 8
9 ก็ได้ เออ 55 แต่ 5 ชัด
559 558 นี่เด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตซี้ทีหนึ่งเด้อ เห็นต่างกันบ่ครับผมนะครับ
เออ เออ ตรงนี้ละ เออ นี่สามตัวเลยล่ะนี่
55 เอ้า ไม่ฉีกสองตัว ไม่มันจิกเลยเนี่ย 559 แล้วก็ 8 เด้อ คล้ายๆ 8 เด้อครับผม แนมตามไม้เด้อพี่น้อง แนมตามไม้ 5598 5598 วงกลมนี่เด้อ เล็งเอาวงกลมแคปไว้เด้อครับ
โอ้ เลข 5 ชัด
ครับ แคปไว้ครับพี่น้อง แคปไว้ หรือท่านผู้ชมเห็นต่างบ่ได้ก็คอมเมนต์มาได้เด้อนะครับ แคปไว้นะครับผม แคปแล้วไปเมืองนะครับ แคปไปเมืองนะครับ แม่ตะเคียนบ้านท่าลาดนะครับ ป้าเบ้าตาทิพย์นะครับ เพิ่นเห็นอยู่หม่องนี้ ปกติเห็นแต่หม่องนี้เลยบ่ครับ ที่มีโชคกัน
เห็นบ่นี่ล่ะ เห็นที่ตรงนี้
โอ้ อ่ะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวสิมาตรงกับเลขธูปบ่เนาะนะครับ
เออ ท่านผู้ชม
ตอนนี้สรุปก็คือแม่ตะเคียนหม่องนี้ได้ 559 เนาะ บัดนี้ จ้ะ ป้าเห็นในส้มกับ 95 ก็ตัวเดียวกัน
จ้า ตัวเดียวกัน
อ่ะ สรุปก็คือ 559
เออ
อ่ะ แล้วบัดนี้เราไปเมืองเลขธูปเนาะ อ่ะ นะครับ เลขธูปสิตรงกันบ่ครับท่านผู้ชมนะครับผม สำหรับแม่ตะเคียนบ้านท่าลาดนะครับ โอ้ สาธุเด้อแม่เด้อ ให้ลูกให้หลานมีโชคได้มาในวันที่ 17 มกราเด้อนะครับ โอ้ มัดคือส่งสิหลายเท่าเลย มีมัดบ่ โอ้ มีพญานาคนำ ไหม้หมดแล้ววะนี่ โอ้ ไหม้มาแล้ว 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 สาธุเด้อ โอ้ 848 เดี๋ยวนะ
8 8 6 86 โอ้ 48
484 นั่น
เออ 484
484 84 เอ้า เล่นง่ายครับพี่น้อง เล่นง่าย
เออ
84 55 เฮาเห็นที่พูด 55 เห็นบ่
แม่น
อยู่เดี๋ยวมันให้ 44
เออ
55 44 ก็ลดเอา ลดแต้มขึ้นแต้ม
ขึ้นแต้ม
นะครับ ชัดเจนเด้อนะครับผมนะครับ เอาซูมให้จักหน่อยครับ
เออ ถ่ายครับ
484 คันเฮาสิจับได้ก็จับบ่ยากนะครับผมนะครับ จับบ่ยาก
844
844
เออ 48 448 ก็ได้
448 ก็ได้
เคยออก เคยออกอยู่แล้ว
484 8448 84 นี่ โอ้ ตรงกับบ้านเลขที่เลยตัวนี้ 8448 แล้วเดี๋ยวเฮามาสรุปแนวทางเนาะ เดี๋ยวเขียนให้ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนให้กันเด้อนะครับ ให้พี่น้องเฮานะครับผมนะครับ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ เดี๋ยวไม่จิกมาบ่เนาะนี่เนาะ
นี่เคยมีอยู่ตัวนึง
มีบ่อยู่ตัวนี้
เคยมีในตะเคียน
เอาปากกา
เอา เอาไม่ติดมา
ลืม เอาปากกาน้ำเงินก็ได้เด้อพี่น้อง ขออนุญาตนะครับผม ครับ ปากกาแดง
เขียนตัวนี้มา
แม่ตะเคียน เอา ขออนุญาตเขียนเด้อ บ้านท่าลาดเนาะ ขออนุญาตเขียนเด้อ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ
484
เลขธูป
เลขธูป 484
484
559
แล้วก็ตะเคียน
558 ก็ได้ แต่
559
เออ
แล้วก็ 558 เนาะ แล้วก็ 95 ในส้มเห็น 95 นะครับท่านผู้ชมนะครับ คันสิมาตีให้ในเลขธูปเด้อครับ ขออนุญาตแจ้งเฉพาะสองตัวในเลขธูปก็สิเป็น 84 44 แล้วก็เห็นในนั้น เห็นนำอันนี้ 55 นำนี่ดิ 55 เนาะ โอ้ เลขตองบ่ สิบ่มาเบิ้ลบ่พี่น้อง นะครับ 17 มกราคม 64 เอามันเขียนน้อยๆ แคบๆ หน่อยเด้อ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เลขธูป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะขึ้นให้เบิ่งเด้อ ชัดบ่ ชัดบ่ เนี่ย โอ้ย กล้องจังเลยก่อน
ชัดอยู่
โอ้ย ปากกาแดงกับปากกาเมจิกก็บ่ได้เอามานะครับ มันก็เลยเป็นจังซี่ ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง แคป แคปครับพี่น้อง แคปผม แคป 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 แคปได้แคปเด้อครับผมนะครับ แคปได้แคปเลยนะครับผม สำหรับตะเคียนบ้านท่าลาดในวันที่ 17 มกราคมนะครับ 17 มกราคม เลขธูปเสี่ยงทายนะครับ ป้าเบ้านะครับ จุดขอได้ 484 นะครับ แล้วก็อยู่ที่ขอนตะเคียนนะครับ ขอนตะเคียน แม่ตะเคียนทองสร้อยฟ้า พี่ตะเคียนทองสร้อยทอง พี่ตะเคียนทองสร้อยเงิน พี่ตะเคียนทองสร้อยเพชรนะครับผมนะครับ ก็ได้ 559 แล้วก็ 558 นะครับ ที่ส้มนะครับ ที่ส้มหน่วยนี้นะครับ ที่ส้มและกล้วยนะครับ ได้ 95 นะครับ แล้วก็ที่เขาจับให้ 84 นะครับ 84 นี่ก็ยกเอามาจากเลขธูปนะครับ 84 44 55 55 นี่ก็ได้มาจากนี่นะครับผม ได้มาจากตะขอนตะเคียนนะครับ ที่ป้าเบ้าตาทิพย์นะครับ เห็นนะครับ
ธรรมวโร ลูกหลานขอโชคขอลาภเด้อปู่
หลวงปู่บุญธรรมวิโร เอ้า รูปหล่อแล้วปู่ไว้ใส่
เอาไปไว้ข้างใน
ข้างใน
ข้างใน อ๋อ หลวงลุงแล้วก็ไปไว้
หลวงลุงไปดูแลข้างในเนาะ ปกติเห็นรูปหล่ออยู่นี่นะครับผม อ่ะ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดที่เข้ามานะครับ แคปไว้เด้อนะครับ แคปไว้นะครับผม หรือท่านใดจะเอาไปรัฐบาลนะครับ รัฐบาลลาวก็ได้เด้อนะครับ ใครจะเอาไปรัฐบาลลาวก็ได้นะครับผมนะครับ แคปไว้ครับผม แคปไว้ เลขธูป 484 นะครับ เห็นที่ขอนตะเคียน 559 588 นะครับ หรือท่านผู้ชมเห็นต่างจังใดก็แคปได้จดเอาไปนะครับ ที่แอดมินไอ้นี่ให้เด้อนะครับผม ก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับผม ในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ในขอนตะเคียนบ้านท่าลาดนะครับ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2564 นะ